กว่าเม็ดเงินรายได้
YouTube มันจะ
ขับเคลื่อนต่อเนื่องยั่งยืนด้วยการรวมตัวของทุกประเภทความพิการจัดตั้งสมาคมส่งเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทยของคนพิการ
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย delay โอเคไลฟ์แล้วนะ ดูมันมีภาพขึ้นนะ
โดยคนพิการเพื่อคนพิการ ระดมพลังสนับสนุนคนพิการที่ได้รับโอกาสด้วยโมเดลวันละ สิบ บาท
YouTube มัน delay
ขอบคุณทุกพลังที่เคียงบ่าเคียงไหล่
แล้วทุกครั้งงานเราต้องกด record ด้วยนะ
ร่วมขับเคลื่อนด้วยกันมาตลอด สิบ ปี
สีแดงนี่คือเรากดแล้ว
สิบปีนวัตกรรมการจ้างงานคนพิการ
เรากด record
คนพิการต้องมีงานทำ
YouTube ขึ้นยัง เฮ้ยขึ้นแล้วเดี๋ยวมาขึ้นแล้ว
ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอสิบ
ผมขึ้นแล้ว
ปีนวัตกรรมจ้างงานคนพิการค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ
แค่นี้นะ
ท่านขอเรียนเชิญค่ะ คุณภารณีผู้ประเสริฐ ผู้ช่วยผู้จัดการสสสและรักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสำนักเก้าขอกราบเรียนเชิญพี่แอนค่ะ
เข้าเลย สีแดงนี่คือเรา นี่แหละ ดูไลฟ์แล้ว
มันโชว์ไม่ขึ้น อ๋อ ต้องกดที่ตัวรูป
ค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ
อย่างนี้ง่าย
ในนามสสสเนี่ยก็คงต้องขอ ยินดีต้อนรับขอขอบคุณภาคีเครือข่ายที่เข้าร่วมงานในวันนี้ค่ะแล้วก็มีเรื่องที่เราจะทบทวน
ๆตอนนี้คือ อารู้ว่ายังงงขั้นตอนการไลฟ์อยู่ใช่ไหม
แล้วก็นำเสนอสักเล็กน้อยนะคะในบทบาทของสสส
ใช่ครับ ผมยังงงตรงที่ว่าวิธีการไลฟ์กดเข้าอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันมีทั้งเฟซทั้ง
ไม่แน่ใจว่าตรงบทนี้ อ๋อค่ะ ขอหน้าแรกเลย
อ๋อ
ยูทูบด้วย
นะคะ
โอเค
เลยอาจจะ